สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้มากันอีกแล้วเช้าๆนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ วันนี้วันที่ 26 นะคะ เด่นนิเคอิ 10 บนก็ตามนี้เลยนะคะนะเจาะให้ 8 ชุดตามนี้นะคะ นี้ 4 ชุดเด่นข้างบน ฟัน 7 รอง 2 0 ก็เด่นนะคะ 0 จับไปนะ อาจจะมา 720 นะคะนะ 720 ประมาณนี้นะคะ 720 520 นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ 3 ตัว ก็ลองจับกันเอา ถ้า 0 ไม่มาก็ 275 นะคะ ถ้า 0 ไม่มา หรือไม่ก็ 278 นี่ 0 ไม่มา จับได้ประมาณนี้นะคะ แล้วมาลุ้นกันนะคะ หลังหวยออก อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออก ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัย ตัวนี้ เช้าบ่ายนะคะ ตัวนี้ เช้าบ่ายไม่มาเช้าก็มาบ่าย แล้วก็มาลุ้นเช้าก่อนนะคะ เช้าไม่มาก็ตามบ่ายนะคะนะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตาม ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบาย